วันนี้เรามาอยู่กันใน Blox Fruits นะครับ คอนเทนต์ในวันนี้คือพวกโง่ๆมาเล่น Roblox ครั้งแรก ถ้าใครได้ติดตามเฟซผมก่อนหน้านี้คือจะรู้ว่าคลิปวิดีโอเสียนะครับ จริงๆคลิปเนี้ยผมได้อัดไปแล้ว แต่ว่าคลิปวิดีโอมันเสียก็เลยต้องมานั่งทำใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่ real อาจจะไม่
ตามงอมันออก
real แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วมันเล่นกันไปแล้วไง
ตามมันออก
รอบนี้มันมาเล่นใหม่มันเหมือนแบบเล่นกันครั้งที่สองอะครับ มันเลยมันมันเลยไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าอัดคลิปครั้งแรกแล้วนะครับ
มึงจะเบิก
โอเค <laughs> โอเค พวกงูๆนี้ก็ดูทรงแล้วนะครับ ก็ยังโง่เหมือนเดิมนะเท่าที่ดูมา
เบิกรถมาทำเหี้ยอะไรสองคันเนี่ยมึงก็ออกไปคันหนึ่งดิพี่สัสพี่ดูแม่งเริ่มดิแม่งก็ตกหลังแล้วดูแม่งดิว่าจะไหวละโอ้ย
นี่ไงก็มึง มึงก็สตาร์ทสิ เนี่ยสตาร์ทแล้วก็ขับชนเลย สตาร์ทแล้วขับชน
ต้องผ่านเหรอ
นี่เออ
เอา
นี่ไง
บึ้มแล้วอ่ะโอเค ผมในฐานะที่เคยเล่นมาก่อนนั่นนี้แล้วแล้วไปไกลด้วยผมเลยคิดว่าผมจะไม่ขับเลยนะ ผมจะให้ไอ้พวกหน้าโง่พวกนี้ขับนะครับผมในคลิปก็ตี้เราตอนนี้มีสองคนชื่อเอ่อไอ้น็อตนะครับผมคนนี้แล้วก็อีกคนก็พัดนะครับอ่ะมาน้อนๆสองคนไป
ไกลจังอ่ะ
คนขับคนแรกครับไอ้น็อตไปน็อตโชว์เลยเพื่อน
ขับเลยดีนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เออ ใจเย็นๆนะนี่รอบสองแล้วนะ คือถ้าคลิปแรกก่อนๆนี่คือแบบตายเรียงตรงนี้ตลอดเลยอะไรอย่างงี้มาคราวนี้คือ รอบสองแล้วนะคลิปอ่ะครั้งที่สอง
เฮ้ยฮัลโหลครับเบาๆหน่อยครับผมต้องการสมาธิ
<laughs> ใครไกลสุดสองคนนี้แข่งกันเลยไอ้เหี้ย
เร็วๆหน่อยครับอยู่ในกลุ่มครับเร็วๆหน่อยอยู่ในกลุ่มผมบอกเลยผมให้มันไม่เกินพวงข้างหน้าตรงนู้นน่ะไกลๆนู่นน่ะ
เฮ้ ย <laughs>
เนี่ยแม่งเดี๋ยวแม่งตายแล้วเนี่ย
เสียวหลังว่ะเอ้ยไอ้น็อตไอ้น็อต
เฮ้ยรถมารถมารถมาเร็วเร็ว
ไอ้น็อตหลังมาน็อตน็อตหลังมาน็อตน็อต
เฮ้ยมาวัน
เร็ว
หลังมาเพื่อน ไอ้ยมันหายเอ้ามันหายไปเองอ่ะเอ้า
โอ้อย่าหลอกพี่
เอ้ยทำไมอยู่ดีมันหายไปเองอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันมีจริง
มันหายไปปะมึงเห็นเหมือนกันนะ
เห็นพี่เมื่อกี้ผมเห็นรถคันสีเหลืองอ่ะ
เอออยู่ดีมันหายไปเอง
นะพวกนายชอบ นายพวกนายชอบพาเราหลอกนะเห็นป่ะแล้วเราก็ตายอย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกว่าเราขับโง่
ไม่เรางูจริง
เออไม่เออมึงโง่จริง
คือเราคือนายเหลี่ยมคือเรื่องของเรื่องคือนายเหลี่ยม
อันนั้นคือมึงโง่จริงไงไอ้อันนี้ทางเริ่มแบบขรุขระเริ่มเริ่มไอ้นี่แล้วนะเพื่อนดูดีๆนะ
เอ้ยผมมีตาอยู่ครับนายนายเบาๆหน่อยเดี๋ยวผมการสมาธิผมจัดการเอง
อ่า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 คราวนี้ขอขอร้องเอาให้ไกลกว่าคลิปแรกนะเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอยากรู้ว่าจะจะไกลสักแค่ไหนวะอะไรเงี้ย
อ่อน
ผมบอกเลยเอาทางมันคูขาก็เบาๆหน่อยดิฮัลโหลจะตกรถแล้วเนี่ย
เอาก็ผมแล้วผมรถผมทำมาจากคันเร่งไงเดี๋ยวไม่ได้ทำเบรกมาทำไมอ่ะมีอะไรบอก
นี่มันครั้งที่สองไงมันเลยดูแบบชิลอ่ะเพราะว่ามันอัดมาแล้วรอบก่อนหน้านี้มันเลยแบบไม่ค่อยเลียวเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่ไกลหรอกดูทรงละโง่
นี่เดี๋ยวแม่งตายตรงนี้แหละพี่ผมบอกเลย
เอออันนี้เขาจำกัดความเร็วที่สิบถ้ามึงไม่อยากโดนตำรวจไล่อะนะ
คุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการเอง
ตำรวจมาแล้วเพื่อนตำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่นะกูก็จะตายครับผมนะ
เออโดนตำรวจยิงอะเพื่อนตำรวจมา <laughs> ตำรวจมาแล้วเพื่อนเบรกเพื่อนเบรกเพื่อน
เอาแล้วท้ายปัดนิดนึง
เบรกเพื่อนเบรกเพื่อน
หูคนตามมาเพื่อบอ่ะคนตามมาบึมอ่ะ
ไปเพื่อนไปต่อเพื่อน
เบรกไงเมื่อกี้ระบบเบรกเบรกเขา test เบรกอยู่ครับน้อง
เออ เบรกแบบดับเครื่องเลยไง
ตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วตามหลังมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋องงแล้วนะกูข้ามมาได้ยังไงงงแล้วนะ
เอ้ยมันมาไกลกว่าเดิมว่ะเอ้ยอ่าทางคูขานะนี้ทางคูขานะไม่เอาว่ะเอาว่ะไกลกว่าคลิปแรกว่ะคลิปแรกยังไม่ถึงตรงนี้เลยเนี่ยอัดเป็นชั่วโมง
งงจริง
คือจะมาฟอร์มเซียนเลยว่างั้น คือเหมือนอยากเหมือนแอคอะ
เออ
เบาๆหน่อยเบานิดนึงเบานิดนึงเบาเสียงหน่อย ผมขับอยู่
<laughs> กูจะไม่ใบ้ไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยวให้เองมึงสังเกตดีๆดิเนี่ยรางตอนนี้เราสับรางนะรางใหม่นะต่อให้กลับไปทางเดิมก็จริงเหอะรางมันมี
ไอ้แล้วก็ดูรถ
ใช่
สี่
ชนข้างหน้าตายเห็นไหมรถมันมาแล้วน่ะ
ราง
แต่คนกลางเอาเบาๆหน่อยเด็ก
กูชากวิกหลุดเลยมึงขับดีๆดิ
เออ
ขับรางอีกเออดีเจริญแต่อีเวน ขับรางอะเมื่อกี้เนี้ย
คืออะไรวะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
กูถึงว่าไอ้ที่อยู่ดีมันขึ้นให้กดสวิตช์แต่กูกดไม่ทันเพื่อนกูบังคับอยู่
อ่าจะไปฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรออันนี้ตาใครตาพัดใช่ไหม
ตามพี่ตาผมพี่
อ่าพัดโชว์เลยน้องเออ
ดูเดี๋ยวกูพาแบบนี้เลย
รอบสองแล้วนะครับเออไม่พลาดแล้วนะรอบสองแล้วชิวแรกๆชิวอยู่
คือเมื่อกี้มันก็ขึ้นให้สับรางอยู่กูไม่ จริงพี่ง่ายจัด
เอาว่ามาถึงตรงนี้ครับแบบปลอดภัยครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ผมมาไวกว่าคนแรกอีกนะผมบอกไว้ก่อนนะเนี่ย
นี่ นี่
คือแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้แบบเบรกอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเครื่อง
เอ้า
ไม่ค่อยได้เบรก
ดับ
จับพี่
เครื่องดับเอ้ยรถตามหลังมาน้องรถตามหลังมาเร็ว
ครับตกเลย
ไปน้องเร็วเร็วเร็วเอ้ยดับอีกแล้วอะไรวะ
เฮ้ย
เอ้ยเอาแล้วรถม่วงหายไปไหนเองอีกแล้ววะเอ้ยมันต้องถอยหลังกันปะวะ
จับอีกแล้วรถไฟไม่มีแรง
เออรถไฟไม่มีแรงใช่
ให้ไปสอบก็ไปซื้อมาก็เป็นอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ไปก็ขี่ดิ
ใครเขาทำแบบขี่รถไฟกันไอสัตว์
เออไหวไหมเนี่ย
เออด่ามดิด่ามดิ
เอ้ยมันมีมันมีมันมีครับน้องมีครับ
ไม่มีอ่ะมึงละเมอ
มันมีครับมีมันมีประเภทของมันอยู่ครับน้อง
บอกให้นอนให้ครบแปดชั่วโมง
เนี่ยมึงลองขับไม่ถึงสิบดิน้อง
เดี๋ยวตายเลยพี่
ไม่อยากรู้ตำรวจมันจะไล่ไหมไงขับไม่ถึงสิบอ่ะ
เคยเกือบตายมาแล้ว
วันนี้ห่วงหลังเลยอะกูห่วงหลังเลยจังหวะเนี้ย
เออเห็นปะตำรวจก็ไม่ไล่เนี่ยขับไม่ถึงสิบ
ก็เนี่ยเป็นธรรมดาวิถีของคนแก่ขับรถกันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยแต่ตำรวจไล่ไม่ทันแล้วน้องสบายชิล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 
น็อตดูไว้น็อตดูไว้น็อตดูไว้
เบรกน้อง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 
น็อตดูไว้เอ้ยเอ้ย
เอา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 
มึงไอ้ที่เบาหวานเอ้ยมึงขับรถเป็นเหรอวะไอ้ควาย
โอ้
ไม่เมื่อกี้กูสลับล้าง
ไอ้เหี้ย บึ้มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยน้องไหวปะเฮ้ย
มึงดูมึงดูมึงดูความ
ไม่
นี่นี่
โง่มัน
พี่คือตรงกลางแม่งเป็นสมาธิอ่ะพี่แบบทำไมไม่นั่งเงียบๆวะ
คันนี้อ่ะ นี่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 คันทางนี้คันนี้คันนี้ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่ใช่มึงโง่มึงโง่แล้วมึงอวด มึงโง่แล้วมึงอวดฉลาดอีกอะ
ไปน็อตโชว์โชว์ขับให้น้องมันดูดิ
ไอ้เหี้ยนี่เขามีตาเปล่าวะเหี้ยเบาหวานแดก ตาย
มันเดี๋ยวกูตบหัวให้นะพี่ขับมาวิ่งออกมา
ไม่ใช่เบาหวานขึ้นตาหรอกนั้นเบาหวานขึ้น
เนี่ยผมจะบอกนะคุณผู้ชม
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยหัวแรก
ตอนคลิปแรกนะพวกแม่งนี่แค่ขึ้นรถนะหลังก็ตกแล้วอะไอ้เหี้ยเสียดายคลิปนั้นชิบหายเลยแม่งเลียวเลียวเลียวมากอะแม่งคลิปนี้แบบมันเป็นกันหมดแล้วไงคลิปแรกนี่คือแบบแค่ขึ้นรถอะแม่งก็ตกรางกันแล้ว
เออนี่ขนาด นี่ไม่ใช่นี่ขนาดเป็นนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นยังไม่ถึงยังยังไม่ถึงคลิปก่อนเลยไอ้เหี้ยนั่นไอ้ที่โง่เนี่ย
พาร์ทเอาหน่อยดิน้องเนี่ยโดนล้อเนี่ยเฮ้ย
โง่อย่างนั้น ไอ้เหี้ยโง่อย่างนั้นโง่อย่างนั้น
เอ้ย
ยอมเหรอวะน้องโดนโดยน็อตล้อยอมเหรอวะ
ไอ้มึงขับไปเฮ้ยมึงขับดิมึงขับมึงบ่นอะไรเนี่ยเอ้า
มันจะเถียงมันจะเถียงอะไรกู มึงจะเถียงอะไรกูมึงโง่จริงอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาไปหา
อ่าได้ไอ้แก่แม่งวอนแล้วแม่งวอนแล้วไง
ไอ้เหี้ยนี่ปล่อยให้เบาหวานขึ้นตากูบอกให้ไปหาหมอหาหมอเวรกูช็อตเลยวิเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวลอยโอ้ตั้งแต่ต้นเลยโมตาด่าไอ้
นี่ไง
อะไร
เหี้ยเออ
มึงพูดเองกูไม่ได้บอกให้มึงพูดเลยอีเวน
เดี๋ยวกูขับไปชนให้มึงขับมาเนี่ยไปเบิกรถแล้วขับมาก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนดับ
ผมวิ่งไปพี่
เฮ้ย
ไม่ไม่วิ่งอะไรเข้าตายเลยเข้าตายไปเรื่องใหม่เลยแล้วขับขับมาเลยสองคนอ่ะเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูไปชนให้
หมาชน
เข็มขัดอย่าเอาไว้รัดอย่าเอาไว้รัดตัวนะเอาไปรัดคอมึงเอาเวลาแบบจะตกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลูก
ขับมาเลยน้อง
โอ้
โอ้ยเฮียสภาพ
พี่แม่งขำเนี่ยเยี่ยกวนสมาธิมึงเงียบดิ
ไอ้เหี้ยอ่ะโดดโดดขึ้นมารถกูเลยเดินเดินบันไดรางมาเลยเดินรางมาเดินรางมา
ไอ้เหี้ยเบาหวาน
อีแม่งเสียงเนี่ยขำอีไฮเฮียเฮียอยู่ข้างผมเนี่ย เยี่ยเบาหวาน
เอ้ยเดินเดินจะตกนะเว้ยเดินจะตกนะ เอาใครเดินตกไว้เหี้ยเอา
เออ เฮ้ย
เอาเอาเดิน
กูตกยาว
มึงเดินบนรางดิ
ไอ้เหี้ยมึงดูมันเดินยังโง่เลยมึงดูดิ
เออ มึงเดินบนรางดิ
มึงดูมันเดินไอ้เหี้ยยังโง่อยู่เลย
เอ้ย ไอ้เหี้ยน้อง
ไอ้มึงอยากโคงเคงดิมึงจะโคงเคงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงขึ้นมาโคเคงตรงเหี้ยอะไร
โอ้มึงก็ตก มึงก็ตก
อ๋อ
โอ้ยกูยังไม่ได้ไปไหนไหมนี่ โอ้เอากูอยู่นี่แล้วไม่ต้องไปไหนหรอกวันนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ มึงมึงเดินบนรางดิเดินบนรางมันจะได้ไม่ร่วงเดินบนรางอ่ะเฮ้ยรถมารถมารถมา ไอ้เหี้ยรถมา ไปก่อนแล้วไอ้สัตว์บึ้ม อุ้ยไม่โดนโอ้โชคดีนึกว่าโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้กูตกอีกแล้วโอ้เอากูเอากูตาย
เกี่ยวเหี้ยกับกู
มึงยิ้มอ่ะมึงยิ้มทำไมเวลามึงพูดมึงยิ้มอ่ะมึงชอบมีเงื่อนงำอ่ะคำยิ้มมึงอ่ะ
มึงก็ยิ้มไม่
ก็มึงยิ้มอ่ะกูก็ยิ้มตามดิมึงมีพิรุธอ่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนี่ยถ้าจับสังเกตทีไรแม่งเนี่ยพี่แม่งถ้าแบบแม่งทำอะไรผิดมาแม่งจะยิ้มแม่งพูดแม่งจะยิ้มเนี่ย เนี่ยคือแม่งทำผิดมา
อ๋อ
เหี้ยรถมึงยังขวางอยู่ข้างบนอยู่เลยไอ้ควาย
เอากูโดดลงมาไงมาหาพวกมึงอ่ะ
เห็นปะ เว้ย
จะได้ไปไหนไหมเนี่ยอะพวกมึงนี่
มึงดูมัน
พี่น็อตมันเสียงดังอ่ะพี่
แม่ง ไอ้น้องขับเลยเพื่อนน้องๆเขารอดูพวกมึงอยู่เนี่ย
นี่จบตรงนี้แหละ เราดูความชิบหายนะพี่
จบ มึงทำมึงทำมันเล่นครั้งแรกไม่ได้
ไอ้เหี้ยเสียดายคลิปแรกจริงหาจริงคลิปแรกอ่ะเสียดายจัด
แยกมันไม่เป็นจริงไงคลิปนี้คลิปนี้มันเป็นกันหมดแล้วไง
เออ
ตอนนี้นี่มาไวอะนะ
รถมารถมารถมาดูข้างหลังดิฮัลโหลน็อต
กูดูอยู่กูดูอยู่ไอ้สัสมึงเบาๆดิเหี้ย
เอาครับอันนี้เรียบร้อย
แม่ อะไรวะเพื่อนทำไม
นี่ไงเล่นเป็นกันหมดแล้วนี่ไงทำไมไหนบอกเล่นเป็นแล้วไงทำไมยังโง่อยู่วะมันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะถามจริงแค่ขับช้าๆใจเย็นๆเนี่ย
ไม่ยากพี่ไม่ยากไม่ยากคือผมไม่ได้เอาจริงด้วยแหละปรับมุมกล้องอยู่ไงตอนเนี้ย
เออแค่ขับช้าๆเนี่ยมันจะไปยากอะไรวะฮะ
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ชิวจัดกินหนม
ๆน็อตเป็นไง
คุยเป็นเพื่อนเลย
เรียนมา ความเร็วอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยได้อยู่ที่ประมาณสิบพี่ โอ้ย
เอ้า
เนี่ยความปลอดภัยสิบเหี้ยโง่ไงโง่อย่างนั้นไอ้ควาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยโง่
เดี๋ยวมันก็ระเบิด
เออมันจะระเบิดยังไงล่ะมึงต้องขับไปชนไงมันถึงระเบิดอ่ะกดปุ่มยิงอ่ะ
เปลี่ยนชื่อจาก มึงเปลี่ยนชื่อจากไอ้พัดเป็นไอ้พาดีกว่ามึงอะไอ้เหี้ยชื่อพา
ไอ้เนี่ยเนี่ยมึงเก็บปืนปืนยิงเนี่ยเก็บไว้เนี่ยเก็บไว้ยิงไอ้นั่นอ่ะข้างหน้านั่นอ่ะไม่รู้กดอะไรอ่ะ
ยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะมึงน่าไปโดนปุ่มอะไรสักอย่างยิงอ่ะอันเนี้ยจอดเลยจอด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 อย่าไปยิงใกล้ยิงใกล้ระเบิดระเบิด เออเนี่ยบึ้มแล้วเนี่ยเออสวยจำใส่กะโหลกไว้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยรางตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะดุกดิกดุกดิกเนี่ยเห็นปะ
เออ ตามีมันกะโหลกอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีแต่ไขมัน
โอ้รถเขียวมาแล้วโอ้ยไกลไกล
เนี่ยแค่เกินมาได้แค่นี้กูก็มาเกินแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ต้องแอบร้องไห้เด็กกูขอโทษที่กูด่ามึงแรงเกินไปกูจะไม่ด่ามึงแล้วต่อไปเนี้ย
มึงแพ้มึงเหี้ยไหนไอ้เหี้ยอ้วนมึงก็อ้วนเหมือนกูอ่ะไอ้สัตว์ดูเปิดกล้องมาไม่ต่างจากกูหรอกส้นตีน
โอเคปะ กูรู้ กูรู้ว่ากูรู้ว่ามึงเสียใจเว้ยแต่กูจะไม่ด่า
นี่คลิปกู
เอง
มึงแล้ว
คืออะไรเนี่ยให้พวกมึงด่ากันใช่ไหมเนี่ยในคลิปกูเนี่ยอะไอ้เหี้ยกูต้องไปรักเซ็นเซอร์รัวๆเลยสัสเออพวกมึง
พี่
เก้า
อย่าหยาบดิน้องๆหนูๆดูอยู่เฮ้ย
อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของสังคมนะอันเนี้ย
เออ
หมดมาปะ
ไอ้ตำรวจมาละ
นี่ไงสิบเอ็ดมึงอ่ะมึงบอกเขาก็บอกอยู่อย่าเกินสิบไอ้ที่ต้องตกเลขปะเนี่ย
เอ้ยถ้ามาไม่ถึงถ้ามาไม่ถึงก็อย่าดังดิเบาๆหน่อย
เบรกเลยเพื่อนเบรกเลยเพื่อนตำรวจไม่ถึงเบรกเลยเพื่อนเบรกรอเลยเบรกรอเลยตั้งแต่นี้เลยเออ
เฮ้ยไม่ถึงอะไรครับผมถึงครับผมถึงครับ
เรียบร้อยตำรวจล่วงมาแล้วเออสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ตำรวจขับรถตก
ไอคนสองอยากรู้นะว่ากูขับยังไงอยากรู้ด้วยป่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
จะถามสูตรกูนะ
แหมมึงก็รู้ทริคมาจากกูตอนที่กูมาถึงตรงนี้แหละ
จะถามสูตรกูนะแต่ไม่ใช่หรอกแต่มึงอยู่ด้วยไงคือเขิน
เนี่ยเนี่ยมึงจำรางไว้เห็นว่ารางมีสี่รางตรงนี้เห็นป่ะ
เดี๋ยวแม่งตายตรงนั้นอีกคดูนั้นอ่ะไม่รอดจากตรงนี้หรอก
อยากขี่มาถึงมั่งงั้นนะ
ขับช้าจัด เออเอาไปดิ เอาไปดิ มึงก็ดึงคันเอาแล้วอ่ะไปดิ
ร่วงเหรอวะ
ดึงแล้ว ก <laughs> ลัวกลัว
เหี้ย
กลัวไอ้รถรถรถสวนนะระวังนะรถสวนนะ
เป็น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  คนสองมาบอกคนสองไม่เคยเห็นนะนะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย
เอ้ยหลังหลังหลังรถสวนไอ้เหี้ย โอ้ยกูนั่งกินลูกชิ้นรอเลยเอาว่ะไปไกลจัดไปไกลจัด
ข้างหลัง save ใหญ่เลยนะไอ้เหี้ยข้างหลังอัดวิดีโอใหญ่เลยนะคนสองกูอะ
อ้าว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 
ดี ขึ้นแรงกว่านี้ว่ะจัง
อืม
รวดขึ้นนู่นเลี้ยวโค้งเรียบร้อยแหกโค้งตาย
เฮ้ยสวยเบรกเบรกเบรก อืมเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
คนสองยิ้มใหญ่เลยแล้วก็
เอาว่ะน้องๆมึงเป็นความหวังของน้องๆหนูๆแล้วได้มาดูไกลแล้ว
แล้วกูทำอะไรต่อวะน่ะ
ไม่รู้เออมาให้เลือกอะว่ามึงจะไปข้างหน้าหรือจะไปฝั่งซ้ายถ้าไปฝั่งซ้ายก็อ้อมอะขรุขระหน่อยถ้าไปข้างหน้าก็ตามสภาพที่เห็นอะเออสวิตช์คือสับรางอะว่าจะไปซ้ายหรือขวากลับไม่ได้นะมึงดูทางเลยนะ
เออ
อ่ะกลับไม่ได้นะ
มันน่าตรงไปเลี้ยวขวาได้ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
โอ้ย
ไปไหนรีบไปไหนกันเนี่ย
<laughs> ขับไปใกล้ดิ รอเลยรอไฟเขียว
มันมีเขียวด้วยเหรอพี่บันแดงสองอันเลยน่ะ
<laughs> เฮ้ยเร็ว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 
โล่งเรียบร้อยตายเอ้ยยัง
เบรกเพื่อนเบรกอะไรจังหวะความเร็วสิบกว่าเพื่อนมันเขียน
ใครมาอีกนี่
ตำรวจตำรวจอ๋อทางเดิมนี่ไงนี่ไงทางหนีตำรวจทางเดิมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเรากลับแล้วเห็นป่ะเห็นนะ เออเนี่ยเนี่ยคือทางกลับเราเห็นป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราเราตรงไปเราเลี้ยวขวาไง
ใช่มันวน
เฮ้ยรถมา
ยิงยิงยิงแล้วยิงยิง ยิง
ยิงไงอ่ะ
โง่มึงไม่ยิงอ่ะ
ยิงไงวะ
กูก็ไม่รู้
ยิงไงไว้ตัง
แล้วกูเห็นมึงยิงเล่นทิ้งตั้งนานนะกูจะไปรู้ว่ามึงกดอะไรอ่ะ
ไม่ยิงเองพี่
กูไม่ได้ยิงกูยิงเอง
มึงต้องกดโดนหน้าจอสักอย่างอ่ะมึงยิงให้อ่ะ อ่ะตายพาน้องเอาเลยน้องไอ้เหี้ยกระโดดลงเฉยเลยมึง
เฮ้ยรถมา
<laughs> ยิงยิงยิงแล้วยิงยิง
ยิงไงอ่ะ ไม่รู้กดปุ่มอะไรกูก็กดแบบกระโดดโดดสองครั้งเผื่อมันยิงให้กูไง
เฮียปัดหน้าจอปัดหน้าจอไปปัดแบบแนวนอนนะสองที
มาครับ
แต่ต้องรอตรงแต่แต่ว่าต้อง
แซงเลย อันนี้กูให้โอกาสคนละรอบนะตอนนี้วิดีโอยาวแล้วนะกูให้โอกาสคนละรอบนะถ้าพัดพลาดคือพลาดเลยนะคนละรอบนะใครไกลสุดคือจบเลยอ่ะโอกาสท้ายดีๆครับดีๆเอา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 
ตั้งใจตั้งใจจัดตั้งใจจัด
<laughs> เมมอยู่เมมอยู่เมมอยู่เอ้ยหลังหลังรถมาว่ะเอ้ยเขาเร่งเราแล้วนะแล้วมาไวซะด้วย
อันนี้มันจะตามเราเรื่อยๆเหรอพี่หรืออะไรรถอ่ะ
ใช่มันจะตามเรายันสุดอะถ้าไม่รีบไปอะไอเนี่ยถ้ามึงช้ามันรถรถมันตามตูดนะอันเนี้ยช้าไม่ได้นะดูดูรถตามตูดนั่นแหละ
เลย
ตำรวจมาแล้วไอ้
ตำรวจมา
เออ
เหี้ยเอ้ยมึงรีบไปไหนนะมึงยิงรถหลังนี่ตำรวจ
ตำรวจก็มาด้วย <laughs> ไปน้องมาน้องลงลงลงเอ้ยตำรวจยิงกู โอ้โหโดนยิงไปนัดหนึ่งเอ้ยรถมันโดนตำรวจยิงว่ะ
เรียบร้อย เหลืองเลยเหี้ย
พังปะวะเอาไม่พังด้วยเอาแล้ว
อะไรเลยวะ
เอาง่ายนะมึงต้องกลับรถให้ไวอ่ะมึงถึงจะชนะมันอ่ะเนี่ยมึงต้องกลับรถตรงเนี้ยกลับรถแล้วแบบประจันหน้าชนกับมันอ่ะอ๋อเร็วด้วยเร็วหลุดหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเออเนี่ยเนี่ยมึงต้องแบบวนกลับมาแล้วไอ้นี่ให้ให้ทันอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยววนกลับอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ยิงมันเลยเออเนี่ยเดี๋ยวเต็มตัวยิงเนี่ย เฮ้ยมันกำลังจะวนกลับแล้วเร็วเร็วมันกำลังจะวนมาแล้ว
ยิง
เออ
ยิง
อ่ะเต็มตัวเต็มตัวยิงเต็มตัวยิงเต็มตัวยิง อ้า
จริงแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ระเบิดอ่ะ
ก็ยิงอีกเลยยิงสองเมตรอะประมาณสองเมตรอะ
ไม่มันมันมี reload ด้วยพี่มันมี reload ก่อนมัน
โคตรลอกไอ้เหี้ยอันนี้เดี๋ยวกูขับให้มาแต่ให้แก้มือคนละตาเอาใหม่เดี๋ยวจุดจุดที่ทุกคนไปไกลสุดเลยเดี๋ยวกูขับไปให้ถึงตรงนั้นให้ อ่ะ
ไม่ไปผีไม่จอดตรงสี่แยกอะไม่จอดตรงสี่แยก
ว้า
เอาไปน้องอ่าโอเคคุณผู้ชมคราวนี้ผม ไล่มาตรง safe ที่น้องพัดขับล่าสุดแล้วนะครับคือเดี๋ยวผมจะให้แก้มืออีกทีนึงเพราะว่าโดนรถโดนรถกระทืบเอาเออคราวนี้ก็ให้แก้มืออีกทีนึงมาพัด
ต้องมาสับราง
เออจำให้ได้นะนี่คือรอบสุดท้ายนะไม่มีให้แก้มือแล้วนะพลาดแล้วคือพลาดเลยนะครับรอบนี้โอเค อ่ะอันนี้ก็แค่ระวังรถข้ามถนนนะ
เว้ย ใจเย็น
เออใจเย็นรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายตายคือจบอันนี้คือตาของพัดนะผมเดี๋ยวผมจะให้ไอ้น็อตแก้มืออีกตาหนึ่งอันนี้ต้องขับยังไงน้อง
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
เร่งความเร็วนิดนึงพี่น่าจะเร่งความเร็วนิดนึง
เร่งความเร็วแล้วมึงเร่งอย่างนี้มันจะขึ้นไหมเนี่ย เร่งความเร็วนิดนึงไอ้สัสมันก็ถอยไกลเกินนี่ไกลเกินแล้วเดี๋ยวจะแรงเกินนะ
กูเอาเหินนู่นนะแฮกนู่นไปเลยอ่ะ
อันนี้พี่เองครับน้อง
<laughs> เหิน FiveM เลยไอ้เหี้ย มาเบรกไหมอ่ะ ไอ้ยี่นี่เสียวอะไรอ่ะเออกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหมิมอะไรทั้งหนาเนี่ยเฮ้ยไอ้ยี่ถอยอย่างไกลแต่พอไปถึงเสือกเบรกอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ได้เกินนะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวแม่งแรงเกินเดี๋ยวแม่งปิวเว้ย
สิบหกสิบเจ็ดอ่ะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะไม่เกินยี่สิบอ่ะประมาณนี้ขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้จะขึ้นไหมเนี่ยโอ้ย
รอบนี้รอบนี้ผ่านพี่ทีเดียวผ่าน
เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้วยังไงยังไงเออมาเอาใจช่วยพัดกัน
ผมว่าไม่น่ารอดพี่ดูจากการขี่แต่ละคนแล้วตกลงมาตายทุกคนเลยนะ
<laughs> ไปแล้วน้องเร็วเอาเมอเมอเมอ โอ้โหออกตัวโอ้ช้าจัดโอ้โอ้โอ้ยังทัน
มาพี่เมื่อกี้ผมมองรถหลังอยู่ไงผมมองรถหลังอยู่
อันนี้จำกัดความเร็วสิบ เอ้ยอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปถอยหลังถอยหลังถอยหลังข้างหน้ามาข้างหน้ามาถอยหลังเลยน้องถอยหลังเลยถอยหลังเอายังไงยังไงทันไหมทันไหม ทันไหม
ยิง
กด W กด W เลยไปเลยอ้าวหลุดไอ้โง่
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยกูมาตั้งนาน
แล้วมึงถอยหลังแรงทำไมอะน้องไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ชีวิตกูจบแล้วชีวิตกูจบตรงนี้แล้ว จบกัน
มาขึ้นมาตาลอยด้วยไอ้น้องต้องนั่งหลังสุดอ่าเพราะเดี๋ยวจะได้สลับแค่กูกับมึงโอ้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 
วันนี้ขนาดยังไม่ออกตัวนะเนี่ย
เนี่ยเล็งเลยปูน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 อ่ะ เออมันจะมาแล้วไอ้เหี้ย
เอ็มโบ
โอ้ยทันโชคดีเฮ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยทันพอดี
เจอไอ้บังขึ้นตรงนี้สามรอบอ่ะ
เอ้า
เอ้า
เรียบร้อย
เอ้า เอ้าแล้วมันอยู่ดีมันหายเองอะเอ้า
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยแล้วต้องทำอะไรต่อกับชีวิตกูอะ
โอ้พอ พอเลยพอเลยเหี้ย โอ้อะไรวะมันอยู่ดีมันหายเองอะ
คืออะไร
ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ดีหายเองเฉยเลยไปพอแมปต่อไปเลย
เอ้ยมึง
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองคนไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.